จะใส่หรือบำรุงต้นไม้เวลาไหนก็ทำได้สามารถเก็บไว้ใช้ได้นานจนกว่าจะหมดเป็นแนวทางเกษตรลดต้นทุนประหยัดค่าช้ากัดสีไม่สวยดูคลิปนี้ให้จบแล้วทำตามได้เลยค่ะ
นี้ตลอดเวลา โต
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.เช่นเดิมค่ะ แอดมินช่องคุณต้นไอทีจะนำสาระอันเป็นประโยชน์เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ การบำรุงดูแลใส่ปุ๋ยในวันนี้จะเป็นสูตรที่สามารถใช้ได้กับบอนสีและต้นไม้ทุกชนิดไม้ดอกไม้ประดับก็ใช้ได้ค่ะ ปุ๋ยสูตรที่แอดมินจะแชร์ต่อไปนี้นอกจากที่จะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตสวยงามแล้วยังช่วยให้ต้นไม้ทุกชนิดแข็งแรงไล่มดไล่แมลงกำจัดศัตรูพืชทุกชนิดได้อย่างชะงักเลยค่ะเป็นแนวทางเกษตรลดต้นทุนประหยัดค่าใช้จ่ายถ้าใช้ไม่หมดในครั้งนี้สามารถที่จะเก็บไว้ใช้ได้นานจนกว่าจะหมดค่ะ อีกอย่างที่พิเศษสำหรับปุ๋ยสูตรนี้ก็คือจะใส่หรือบำรุงต้นไม้เวลาไหนก็ทำได้ตลอดเวลาไม่มีข้อจำกัดหรือยกเว้นค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมส่วนผสมและวิธีทำของปุ๋ยสูตรนี้พร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่หนึ่งกากกาแฟค่ะในกากกาแฟจะอุดมไปด้วยธาตุต่างๆที่จำเป็นต่อพืชอย่างเช่นธาตุไนโตรเจนธาตุฟอสฟอรัสธาตุโพแทสเซียมซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารหลักของพืชทุกชนิดมีธาตุแคลเซียมธาตุแมกนีเซียมซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารรองของพืชทุกชนิดเช่นกันค่ะช่วยให้บอนสีและพืชทุกชนิดมีความสวยงามเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วกากกาแฟนอกจากที่จะช่วยให้พืชมีความสวยงามแล้วยังช่วยในการไล่แมลงได้อีกด้วยค่ะ ปริมาณที่ใช้สำหรับวันนี้แอดมินใช้ทั้งหมด ห้า ช้อนโต๊ะค่ะส่วนผสมที่สองเปลือกไข่คั่วค่ะเหตุผลที่แอดมินคั่วเปลือกไข่ก็เพราะว่าความร้อนจะไปช่วยฆ่าเชื้อโรคเชื้อราที่ติดมากับเปลือกไข่ในกรณีที่เราล้างออกไม่หมดตอนตากแดดค่ะนอกจากนี้ความร้อนจะไปช่วยทำให้เปลือกไข่มีกลิ่นฉุนมากขึ้น เมื่อทำวิธีนี้เปลือกไข่จะมีประโยชน์อย่างมากมายกับบอนสีและต้นไม้ทุกชนิดมีกลิ่นฉุนมากสำหรับแมลงและศัตรูพืชทุกชนิดเช่นกันค่ะ มาพูดถึงธาตุที่พืชต้องการในเปลือกไข่ก็จะมีธาตุไนโตรเจนธาตุฟอสฟอรัสซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารหลักของพืช นอกจากนี้ในเปลือกไข่ยังมีธาตุแคลเซียม ซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารรอง ช่วยให้พืชมีความแข็งแรง เร่งให้พืชโตเร็ว ใบสวยสมบูรณ์ เร่งการออกดอก เร่งการติดผล ปริมาณที่ใช้ใช้เปลือกไข่คั่ว ห้า ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนผสมที่สาม ผงชูรสค่ะ ในผงชูรสจะมีกรดอะมิโน ชื่อเต็มว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมต ช่วยให้บอนสีและพืชทุกชนิดมีระบบรากที่ดี ทำให้บอนสีเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ทำให้มีการกัดสีสวยแข็งแรง นอกจากนี้ ผงชูรสยังช่วยป้องกันโรคที่จะเกิดกับบอนสีและต้นไม้ทุกชนิดได้ด้วยค่ะ ปริมาณที่ใช้ สาม ช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมทั้งสามอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ดังที่กล่าวมาปุ๋ยสูตรนี้สามารถเก็บไว้ใช้ได้นานจนกว่าจะหมดได้เลยค่ะ ส่วนวิธีการใช้ปุ๋ยสูตรนี้สามารถจะใช้ได้สองวิธี วิธีที่หนึ่ง ใช้ปุ๋ยสูตรนี้ผสมกับน้ำเปล่า ปริมาณของปุ๋ยที่ใช้ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ผสมกับน้ำเปล่าปริมาณ สิบ ลิตรค่ะ คนส่วนผสมที่ได้ให้เป็นเนื้อเดียวกัน ราดรดที่โคนต้นได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับบอนสี พืชผักสวนครัวใช้ได้ทุกชนิดค่ะ ความถี่ในการราดรดที่โคนต้นปุ๋ยสูตรนี้สามารถที่จะใช้ได้ หนึ่ง ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ เวลาในการใช้จะราดรดปุ๋ยสูตรนี้เวลาไหนก็ได้ค่ะ ไม่มีข้อจำกัดค่ะ วิธีที่สองสำหรับการใช้ปุ๋ยสูตรนี้ เราสามารถที่จะนำปุ๋ยสูตรนี้ไปโรยในกระถางบอนสี หรือโรยต้นไม้อื่นๆได้เลยค่ะ ปริมาณที่โรยปุ๋ยอาจจะใช้ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หรือมากกว่า หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ขึ้นอยู่กับไซส์หรือขนาดของกระถางที่เราปลูกค่ะ สำหรับความถี่ในการใช้ปุ๋ยสูตรนี้ เราสามารถโรยปุ๋ยได้ สิบห้า วันต่อหนึ่งครั้งค่ะ ข้อดีอีกอย่างสำหรับปุ๋ยสูตรนี้นั่นก็คือ เราสามารถที่จะราดรดน้ำได้เลยโดยที่ไม่ต้องทิ้งไว้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการบำรุงในวันนี้ค่ะ จากรายละเอียดที่กล่าวมาในคลิปนี้จะเห็นว่าเปลือกไข่คั่วมีธาตุกลุ่มอาหารหลัก และธาตุกลุ่มอาหารรองที่บอนสีรวมถึงพืชทุกชนิดต้องการอยู่แล้ว แอดมินผสมกากกาแฟและผงชูรสลงไปด้วย ซึ่งจะเป็นการเพิ่มมูลค่าการเติมเต็มส่วนผสมที่มีประโยชน์ต่อบอนสีและต้นไม้อย่างมากมาย โดยที่ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยที่มีราคาแพงๆ มาใช้เพราะส่วนผสมทั้งหมดของปุ๋ยสูตรนี้เทียบเท่ากับปุ๋ยที่มีจำหน่ายในท้องตลาดค่ะ สำหรับท่านใดที่ปลูกบอนสีและต้นไม้ทุกชนิดแล้วมีปัญหา ปุ๋ยมีราคาแพง เก็บปุ๋ยไว้เป็นเวลานานๆไม่ได้ เพราะจะเสื่อมคุณภาพ มีเวลาน้อยสำหรับการดูแลบำรุงใส่ปุ๋ยบอนสีและต้นไม้ รวมถึงบอนสีและต้นไม้โตช้า กัดสีไม่สวย มีใบเล็ก ใบไม่สมบูรณ์ ไม้ดอกไม่ติดดอกออกผล มีแมลง เพี้ยหนอน ศัตรูพืชต่างๆ มารบกวนเป็นประจำ ดูคลิปนี้ให้จบแล้วทำตามได้เลยค่ะ แอดมินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับท่านที่มีใจรักการปลูก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆ มีสาระทางช่องคุณต้นไอที channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิปหรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิดเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ